ใจเป็นทาสของอารมณ์ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีข้อคิดธรรมะดีๆ มาฝากสำหรับทุกคนที่กำลังเหนื่อย กำลังท้อ หรือกำลังสับสนในชีวิต ธรรมะในวันนี้ชื่อว่า อย่าให้ใจเป็นทาสของอารมณ์ ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง และพิจารณาตามด้วยสติครับ เนื้อหาธรรมะ ในชีวิตของคนเรา ไม่มีใครที่ไม่เคยโกรธ ไม่มีใครที่ไม่เคยเสียใจ และไม่มีใครที่ไม่เคยหลงทางไปกับอารมณ์ของตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้คนเราต่างกัน ไม่ใช่เพราะเรามีอารมณ์หรือไม่ แต่ต่างกันที่ว่าเรารู้เท่าทันอารมณ์นั้นหรือเปล่า พระพุทธเจ้าสอนว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ หมายความว่า ใจที่ได้รับการฝึก ไม่ว่าจะพบเรื่องร้ายแค่ไหน มันก็จะไม่หลงทางตามอารมณ์ไปทั้งหมด ลองนึกดูว่า เวลาที่เรากำลังโกรธ ถ้าเราปล่อยให้โกรธไปเรื่อยๆ ใจเราจะเหมือนเรือที่ลอยกลางทะเลโดยไม่มีหางเสือ มันพร้อมจะล่มได้ทุกเมื่อ เพราะไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยว แต่ถ้าเราฝึกใจให้มีสติไว้ เห็นความโกรธ เห็นความเศร้า แล้วปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนเมฆบนท้องฟ้า เราก็จะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์เหล่านั้น การฝึกใจนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัว เริ่มต้นง่ายๆ แค่หยุดทุกครั้งที่โกรธ หายใจลึกๆ ทุกครั้งที่เครียด ยิ้มให้กับตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีใครยิ้มให้ ธรรมะไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่เป็นเครื่องมือที่เรานำมาใช้ในชีวิตจริง เพื่อทำให้ใจเราแข็งแรงขึ้นทุกวัน ยิ่งฝึก ยิ่งเห็นผล ยิ่งมีสติ ใจยิ่งเป็นอิสระจากทุกข์ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านมีสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงตามอารมณ์ ไม่ทุกข์กับสิ่งที่ยังไม่เกิด และไม่ผูกใจไว้กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หมั่นฝึกใจ หมั่นทำดี และอย่าลืมหันกลับมารักตัวเองให้มากกว่าที่เคยนะครับ ธรรมะคือของขวัญจากใจสู่ใจ แบ่งปันไว้เถิด เพื่อเป็นแสงสว่างให้ใจของใครอีกหลายๆ คน ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังธรรมะนี้ มีจิตใจที่สงบ เย็น และเต็มไปด้วยปัญญา ใครที่รู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ เพื่อรับธรรมะดีๆ แบบนี้ในทุกวันนะครับ